โอ้โห นี่มัน Hollywood Girl ชัดๆ แล้วก็ทราบแล้วนะคะว่าทำไมน้องลิซ่าค่ะถึงบินไปที่ฝรั่งเศส น่าจะเป็นความรักแล้วก็ความผูกพันล้วนๆเลยนะคะ เพราะว่าคุณพ่อเอดี้สลิมานเกิดวันที่ ห้า กรกฎาคมนี้นั่นเอง ก็คงจะไป Happy Birthday เนาะไป celebrate กันนะคะ แล้วก็เมื่อคืนนี้ค่ะก็มีคนพบเจอเธอที่หน้าร้านอาหารในฝรั่งเศสด้วยเหมือนกัน เรียกว่าเป็น Hollywood Girl มากๆเลยนะคะ เพราะว่ามีปาปารัสซี่แล้วก็แฟนคลับค่ะ วิ่งตามถ่ายภาพเธอเนี่ยกันเยอะเลยเนาะ ส่วนรูปนี้นะคะก็น่ารักน่าเอ็นดูค่ะ มีคนเนี่ยให้จดหมายน้อยกับน้องลิซ่าถึงมือเธอกันเลยทีเดียวนะคะ ก็เหมือนว่าเขาเนี่ยจะเป็นบลิงค่ะ เม็กซิโก ก็บอกว่าฉันเนี่ยอยากจะร้องไห้ในที่สุดฉันก็ได้ส่งจดหมายให้กับน้องลิซ่า ดูใบหน้าของเธอสิคะ เธอนั้นมีความสุขมากๆ เมื่อเห็นฉันเนี่ยบอกว่านะ เธอนั้นน่าทึ่งมากค่ะ ในงานไฮปาร์ค น้องลิซ่าก็คือดีใจค่ะ และเธอก็จำฉันได้ แล้วก็มีการส่งจูบให้กับฉันอีกด้วยนะคะ ลงท้ายเนี่ยยังบอกอีกด้วยค่ะว่าน้องลิซ่าเนี่ยเป็นมนุษย์ที่สวยที่สุด ก็เอ็นดูยายหนูเธอนะคะ เห็นแล้วก็อิจฉามากๆเลยเนาะ ได้เจอกันกับน้องลิซ่าแบบใกล้ชิดแบบนี้ และเธอก็มีความเป็นตัวของตัวเองสูงมากค่ะ ไปปาร์ตี้กับคุณพ่อปีเตอร์แล้วก็คุณพ่อเอดี้แบบนี้ แต่ว่าใส่เสื้อแจ็คเก็ตค่ะของ supreme ด้วยค่ะคุณผู้ชม งานนี้ไม่มีผลประโยชน์ทางธุรกิจเข้ามาเกี่ยวข้องแน่ๆนะคะ ก็คือแบบว่าอยากใส่ล้วนๆอะไรแบบนี้ค่ะ ว่าแต่ว่าแบรนด์ supreme เนี่ยจะรับน้องลิซ่าเป็นพรีเซนเตอร์เพิ่มอีกคนไหมคะ อยากจะเห็นน้องลิซ่านะรับทรัพย์เพิ่มอะค่ะ เพราะว่าเสื้อก็สวยคนใส่ก็สวยเนาะอ่ะแอดก็เอาโมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะของน้องลิซ่าที่ฝรั่งเศสมาฝากค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้า